หมายเลขหนึ่งสุริพรดาบุตร นางงามเชียงราย
คุณ
หมายเลขแปดสุภางพานทอง นางงามสุโขทัย
หมายเลข สิบเอ็ด เภสัชกรหญิงสิริธรเลียหลามวัด นางงามกรุงเทพมหานคร
หมายเลข ยี่สิบ ริสาพงษ์พฤษทน นางงามสุพรรณบุรี
หมายเลข ยี่สิบหก มนชนิดช่วยบุญ นางงามมหาสารคาม
หมายเลข ยี่สิบเก้า ลัคนาพิมพ์แดง นางงามอุดรธานี
หมายเลข สามสิบหก พรณชาอารยสัจพงศ์นางงามเพชรบุรี
หมายเลข สามสิบเจ็ด ปุญญาพรราชฤทธิ์นางงามสงขลา
นางสาวสุริพรดาบุตร นางงามเชียงรายครับ สวัสดีครับ ในฐานะที่เป็นนางงามเชียงรายนะครับ อยากจะแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวใดในจังหวัดเชียงรายให้กับผู้ชมของเราได้ไปเที่ยวครับ
ค่ะจากประสบการณ์ที่พวกเราเพิ่งได้ไปเก็บตัวที่เชียงรายมานะคะ อยากจะนำเสนอเนี่ยทุกๆท่านเนี่ยไปเยี่ยมชมวัดร่องขุ่นค่ะ เป็นสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆนะคะสำหรับพวกเราชาวเชียงราย แล้วก็แนะนำให้ทุกๆท่านนะคะ เชิญชวนเพื่อนๆชาวต่างชาติไปเยี่ยมชมสถานที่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 พวกเราเนี่ยเคารพก็คือวัดร่องขุ่นนั่นเองค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนางงามเชียงรายนะครับผู้เข้ารอบคนแรกของเราครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ
จากภาคเหนือครับ
ภาคเหนือเก็บไว้ในใจ
สิบเอ็ด ครับเภสัชกรหญิงสิริธรศรีอารามรัตน์นางงามกรุงเทพมหานครครับ ถามนางงามกรุงเทพมหานครถึงความรู้สึกในช่วงนี้นะครับ
ค่ะ
รู้สึกอย่างไรบ้างครับ
ตอนนี้ก็ตื่นเต้นมากเลยค่ะ แต่ว่าเห็นกองเชียร์แล้วมีพลังขึ้นเยอะเลยค่ะ
ยินดีด้วยนางงามกรุงเทพมหานครครับ
อ่า ขอบคุณค่ะ ยินดีด้วยค่ะ และจากภาค
เลข ยี่สิบหก ครับ นางสาวมนชนิดช่วยบุญ นางงามมหาสารคามครับ ในฐานะเป็นผู้เข้ารอบจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
โอ้โห ค่ะ
คิดว่าเสน่ห์ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือคืออะไรครับ
คิดว่าเสน่ห์ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ก็คือการพูดอีสานค่ะ เมื่อเราพูดอีสานแล้วเราเจอกันเราทำให้รู้ว่าเราเป็นคนบ้านเดียวกันค่ะ
ว่าอีสานได้บ่
บ่ได้ค่ะ
อ่าน่ารักจัง
ว่าอีสานทักทายกันเลยครับ
ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆด้วยค่ะ ที่มาเชียร์น้ำมนต์ในวันนี้ ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ
เอ้อ
ยินดีด้วยกับนางงามมหาสารคามครับ ปรบมือให้เธอด้วยครับ
เอา
สามสิบหก ครับ นางสาวพรณัชชาอารยะสัจพงศ์นางงามเพชรบุรีครับ หลายท่านบอกว่าเวลาอยู่ด้านล่างเวทีเนี่ยเชียร์สนุกตื่นเต้นแล้วคนที่อยู่บนเวทีตอนนี้อยากจะบอกความรู้สึกอะไรกับผู้ชมบ้างครับ
คนที่อยู่บนเวทีทุกคนนะคะน้ำว้าเชื่อว่ามีความสุข แล้วก็ภูมิใจที่ได้มายืนอยู่บนเวทีอันทรงเกียรติ และยังมีกองเชียร์ที่มาให้กำลังใจพวกเราทุกคนขอบคุณมากๆเลยนะคะ ดีใจมากๆเลยค่ะ
นี่คือนางงามเพชรบุรีผู้เข้ารอบแปดคนสุดท้ายครับ ยินดีด้วยนะครับผ่านไปแล้วสี่ท่าน
แปดค่ะนางสาวสุภาพานทองจังหวัดสุโขทัย
นางงามสุโขทัยของเรานะครับ
คาดหวังกับการประกวดในครั้งนี้ยังไงบ้างคะ
อะไรนะคะ ติมก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดค่ะ ขอบคุณค่ะ
ยินดีด้วยนะครับนางงามสุโขทัยครับ
สั้นๆ สั้นๆแต่ชัดเจนยี่สิบค่ะนางสาวริสาพงษ์พฤกษทนจังหวัดสุพรรณบุรี
นางงามสุพรรณบุรีนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ ถามอะไรไม่ได้เลยเสียงดังมากเลย อยากจะบอกอะไรกับกองเชียร์ที่แบบขนทั้งป้ายไฟป้ายผ้าอะไรเยอะแยะมากมายมาเชียร์หนูคะ
อยากจะบอกว่าพวกคุณสุดยอดมากๆเลยค่ะ
ขอกำลังใจไหม
ขอกำลังใจกรี๊ดให้ดังกว่านี้อีกนะคะ เพราะฝันจะเข้ารอบไปต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่คือนางงามสุพรรณบุรีครับยินดีด้วยครับ
ค่ะ ยี่สิบเก้าค่ะนางสาวลัคนาพิมพ์แดงอุดรธานี
ผู้ที่ผ่านเข้ารอบอีกหนึ่งท่านของเราครับ
ค่ะ ตื่นเต้นแค่ไหนคะ
ตื่นเต้นมากถึงมากที่สุดค่ะ แต่ก็ขอบคุณทุกคนที่ส่งกำลังแรงเชียร์ให้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ
เอาละ
ยินดีด้วยกับนางงามอุดรธานีครับ
น่ารักมากๆ นี่หมายเลขสามสิบเจ็ดค่ะนางสาวปุญญพรราชนิตสงขลาค่ะ
ยินดีด้วยนะครับ นางงามสงขลาเข้ารอบเป็นท่านที่แปดครับ
โอ้โห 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 เตรียมตัวกับการประกวดครั้งนี้อย่างไรบ้างคะลูก
ก็ฝึกเดินแล้วก็ออกกำลังกายค่ะ
อืม
แล้วก็เพิ่มความมั่นใจให้ตัวเองเยอะๆค่ะ ยิ้มเข้าไว้ค่ะ
นี่ยิ้มเข้าไว้เอาปรบมือเป็นกำลังใจค่ะจากจังหวัดสงขลาค่ะขอบคุณค่ะ
นางงามเชียงรายครับ
เชิญค่ะ
เลือกหนึ่งคำถามได้เลยนะครับ คำถามของนางงามเชียงรายนะครับส่งให้ดรปนัดดาได้เลยนะครับ
ประเทศไทยมีภูมิปัญญาท้องถิ่นซึ่งกระจายตัวในแต่ละภูมิภาคที่ถ่ายทอดกันจากรุ่นสู่รุ่น คุณจะมีวิธีการบูรณาการภูมิปัญญาท้องถิ่นของคุณให้ช่วยแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมในภูมิภาคของคุณได้อย่างไร ฟังคำถามอีกรอบนะคะ ประเทศไทยมีภูมิปัญญาท้องถิ่นซึ่งกระจายตัวในแต่ละภูมิภาคที่ถ่ายทอดกันจากรุ่นสู่รุ่น คุณจะมีวิธีการบูรณาการภูมิปัญญาท้องถิ่นของคุณให้ช่วยแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมในภูมิภาคของคุณได้อย่างไรเชิญค่ะ
ค่ะสิ่งที่ฝางอยากจะบูรณาการในการแก้ไขสิ่งแวดล้อมของภูมิภาคฝางนะคะ ซึ่งฝางเป็นคนเหนือค่ะ ฝางอยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะ บูรณาการการใช้ใบตอง แล้วก็ตะกร้าสานแทนภาชนะพลาสติกค่ะ เพื่อเป็นการลดโลกร้อนด้วย แล้วก็การที่เราใช้ทรัพยากรธรรมชาตินั้น ไม่ส่งผลอันตรายต่อสิ่งแวดล้อม แถมยังลดโลกร้อนอีกด้วยนะคะ อยากจะเชิญชวนทุกๆคนมาช่วยลดโลกร้อนด้วยกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่คือคำตอบ เลือกหนึ่งคำถามครับส่งให้ดรปนัดดาได้เลยนะครับ
ลูกสาวบอกอันไหนก็เหมือนกัน ขอบคุณค่ะ อ้าวไม่ได้ชมแม่เหรอ
ชมนางงามสุโขทัยครับ
ฟังคำถามนะลูกนะ ในขณะนี้เศรษฐกิจทั่วโลกเริ่มชะลอตัวเพราะมีสัญญาณจากเศรษฐกิจที่ขยายตัวมานานดอกเบี้ยนโยบายที่ขยับสูงขึ้นและราคาบ้านเริ่มชะลอตัวลงจนคนมองว่าในปี สองพันยี่สิบ นี้จะเกิดภาวะถดถอยทางเศรษฐกิจคุณจะมีวิธีการรับมือกับภาวะนี้อย่างไร ฟังดูตื่นเต้นไหมคะ อ๋อให้ถามเป็นคำถามปกติเนาะดิฉันนึกว่ารายงานข่าวขอโทษค่ะ ไม่อยากให้เครียดไง ในขณะนี้เศรษฐกิจทั่วโลกเริ่มชะลอตัวเพราะมีสัญญาณจากเศรษฐกิจที่ขยายตัวมานานดอกเบี้ยนโยบายที่ขยับสูงขึ้นและราคาบ้านเริ่มชะลอตัวลงจนคนมองว่าในปี สองพันยี่สิบ จะเกิดภาวะถดถอยทางเศรษฐกิจคุณจะมีวิธีการวิธีการรับมือกับภาวะนี้อย่างไรเชิญค่ะ
ค่ะปัญหานี้นะคะติมคิดว่าติมจะใช้ พระราชบัญญัติของในหลวงนะคะรัชกาลที่เก้าค่ะที่เราใช้ วิธีเศรษฐกิจพอเพียงค่ะเก็บออมนะคะแล้วก็ นะคะเก็บออมนะคะแล้วก็ลงบันทึกได้รับได้จ่ายเพื่อเป็นการทำบัญชีค่ะแล้วก็จะได้เป็นการ อยู่อย่างพอเพียงค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะครับนี่คือคำตอบจากนางงามสุโขทัย เลือกหนึ่งคำถามเลยครับ คำถามของนางงามกรุงเทพมหานครครับ
สาเหตุที่แท้จริงของปัญหายาเสพติดทั่วโลกคุณคิดว่าเกิดจากอะไร และจะมีวิธีการแก้ไขปัญหานี้อย่างยั่งยืนได้อย่างไรฟังอีกครั้งนะคะ สาเหตุที่แท้จริงของปัญหายาเสพติดทั่วโลกคุณคิดว่าเกิดจากอะไร
ค่ะสำหรับบินนะคะ ปัญหายาเสพติดทั่วโลกเนี่ยคิดว่าเกิดจากการอยากรู้อยากลองของวัยรุ่นค่ะ ซึ่งสิ่งที่บินคิดว่ามันจะช่วยแก้ปัญหาได้ก็คือสื่อการสอนสื่อการสอนที่ดีในสถานศึกษานะคะ เพราะว่าบินเชื่อว่าการที่คนคนหนึ่งจะเรียนรู้ได้ดีที่สุด คือการที่เขาเห็นว่าการใช้ยาเสพติดมันแย่แค่ไหนแล้วเขาเห็นแล้วเขาจำแล้วเขาสอนตัวเองค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนางงามกรุงเทพมหานครครับ พงษ์พฤกษทนนางงามสุพรรณบุรี เลือกสองคำถามเลยนะครับ ให้ดรปนัดดาครับ สามสิบวินาทีเช่นเดียวกันนะครับ คำถามของ นางงามสุพรรณบุรีคือ
ขอเอาไปกลับทำการบ้านก่อนได้ไหม
ให้ได้ครับ
คำถาม ค่อยๆฟังนะแม่จะค่อยๆอ่านเหมือนกัน จากสถิติทั่วโลกที่มีผู้ลี้ภัยกว่า สิบเจ็ด ล้านคนในจำนวนนั้นคือผู้ลี้ภัยการสู้รบที่อยู่ในพื้นที่พักพิงชั่วคราวบริเวณชายแดนไทยพม่ากว่า เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสี่ คนละเอียดจัง คุณมองเหตุการณ์นี้เป็นปัญหาหรือสิ่งที่ทุกคนต้องช่วยกันอย่างไรฟังอีกรอบค่ะ จากสถิติทั่วโลกที่มีผู้ลี้ภัยกว่า สิบเจ็ด ล้านคนในจำนวนนั้นคือผู้ลี้ภัยจากการสู้รบที่อยู่ในพื้นที่พักพิงชั่วคราวบริเวณชายแดนไทยพม่ามากกว่า เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสี่ คน คุณมองเห็นเหตุการณ์นี้เป็นปัญหาหรือสิ่งที่ทุกคนจะต้องช่วยกันอย่างไรเชิญค่ะ
สำหรับฝันนะคะ ฝันมองว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่ทุกคนจะต้องช่วยกัน เพราะเป็นมหามนุษยชาติค่ะ เราควรจะช่วยเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะคะ Because I believe that all lives are important and are equal, and that being human is being kind and loving one another and respecting each other. That's the most important thing. แต่สิ่งที่ฝันจะทำได้ดีที่สุด เพราะว่าฝันเป็นคนที่ตัวเล็กๆคนหนึ่งก็คือการส่งกำลังใจไปให้ แต่ในระดับประเทศนั้น เราสามารถที่จะช่วยแบ่งปันบริเวณให้พวกเขาได้สามารถอยู่อยู่ด้วยกันได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนางงามสุพรรณบุรีครับ หนึ่งคำถามส่งให้ดรปนัดดาได้เลยในการตอบคำถามนะครับ คำถามของนางงามมหาสารคามคือ
หากคุณตั้งความหวังกับสิ่งหนึ่งไว้มาก แต่คุณไม่สมหวังกับสิ่งที่คุณปรารถนา คุณมีวิธีการรับมือกับความผิดหวังนั้นอย่างไรฟังอีกรอบค่ะ หากคุณตั้งความหวังไว้กับสิ่งหนึ่งไว้มาก แต่คุณไม่สมหวังกับสิ่งที่คุณปรารถนา คุณจะมีวิธีการรับมือกับความผิดหวังนั้นอย่างไร เชิญค่ะ
ค่ะแน่นอนเลยนะคะถ้าเราหวังสิ่งหนึ่งแล้วแล้วเราไม่สมหวังเราก็ต้องทำใจยอมรับมันค่ะแต่ความล้มเหลวหรือความที่เราไม่สมหวังมันจะกลายเป็นประสบการณ์และประสบการณ์จะกลายเป็นบทเรียนให้เราฝึกฝนและพัฒนาตัวเองเพื่อกลับมาสู้ใหม่และทำให้มันดีที่สุดค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ เหลืออีกสามคำถามเท่านั้นนะครับเชิญเลือก
ตามที่มีคำกล่าวว่าปัจจุบันหญิงชายเท่าเทียมกัน คุณเห็นด้วยกับคำกล่าวนี้หรือไม่ ถ้าไม่เห็นด้วย คุณคิดว่ามีวิธีการใดที่ทำให้สตรีมีความเท่าเทียมกับบุรุษ และบุรุษมีความเท่าเทียมกับสตรี ฟังอีกครั้งนะคะ ตามคำกล่าวที่ว่าปัจจุบันชายหญิงเท่าเทียมกัน คุณเห็นด้วยกับคำกล่าวนี้หรือไม่ ถ้าไม่เห็นด้วยคุณคิดว่าคุณมีวิธีการใดที่ทำให้สตรีมีความเท่าเทียมกับบุรุษ และบุรุษมีความเท่าเทียมกับสตรีเชิญค่ะ
ค่ะต้องยอมรับนะคะว่าสังคมสมัยนี้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายเราต่างเปิดโอกาสให้ซึ่งกันและกันอุมอิมเห็นด้วยกับข้อความนี้ค่ะและอีกอย่างหนึ่งนะคะที่จะทำให้ผู้หญิงนะคะรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเองมากขึ้นหรือว่า มีความเท่าเทียมกับผู้ชายมากขึ้นนะคะนั่นก็คือการศึกษาหน้าที่การงานและศักดิ์ศรีค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอขอบคุณมากเลยนะครับคำตอบจากนางงามอุดรธานี คำถามของนางงามเพชรบุรีนะครับ
ทุกวันนี้มีข่าวทารุณกรรมและคุกคามทางเพศ ไม่ว่าจะเป็นเพศหญิงหรือเพศชายแทบทุกวัน คุณจะมีวิธีการจัดการกับปัญหานี้อย่างไร อยากตอบแทนเหลือเกิน ทุกวันนี้มีข่าวทารุณกรรมและการคุกคามทางเพศ ไม่ว่าจะเป็นเพศหญิงหรือเพศชายแทบทุกวัน คุณจะมีวิธีการจัดการกับปัญหานี้อย่างไร เชิญค่ะ
ในปัจจุบันนี้มีปัญหาคุกคามทางเพศให้เห็นในข่าวได้ทุกๆวันค่ะ ดังนั้นในฐานะผู้หญิงมักเป็นถูกผู้ถูกกระทำ ดังบางครั้งเราไม่สามารถกับบังคับให้ทุกคน เป็นผู้ปกป้องเราได้ เราจะต้องปกป้องตัวเอง ไม่พาตัวเองไปอยู่ในที่ซุ่มเสี่ยงค่ะ และที่สำคัญเราจะต้องเลิกคิดว่าเหตุการณ์นี้คงไม่เกิดขึ้นกับเราง่ายๆหรอก เพราะถ้าเกิดเราคิดแบบนี้ อันตรายก็มักจะเกิดกับเราได้ง่ายๆเช่นกันค่ะ ขอให้ผู้หญิงทุกคน
ขอบคุณมากๆค่ะ
บอกว่าขอให้ทุกคนเชื่อมั่นและมีพลังนะครับขอบคุณนางงามเพชรบุรีครับ และมาถึงท่านสุดท้ายครับ นางงามสงขลา เหลือคำถามสุดท้ายเลยนะครับปุญญาพรครับ คำถามของนางงามสงขลาคือ
โอ้อินเทรนด์เลยค่ะ โรคซึมเศร้าเป็นปัญหาทางจิตเวชสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกเพศทุกวัยคำปลอบใจสำหรับผู้ป่วยโรคซึมเศร้าดูจะเป็นสิ่งสุ่มเสี่ยงต่อการทำร้ายจิตใจให้ทวีอาการรุนแรงขึ้นสำหรับคุณคุณคิดว่าคุณจะใช้คำปลอบใจใดให้ได้ผลมากที่สุดฟังอีกครั้งนะคะ โรคซึมเศร้าเป็นปัญหาทางด้านจิตเวชสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกเพศทุกวัยคำปลอบใจสำหรับผู้ป่วยโรคซึมเศร้าดูจะเป็นสิ่งสุ่มเสี่ยงต่อการทำร้ายจิตใจให้ทวีอาการรุนแรงขึ้นสำหรับคุณคุณคิดว่าคุณจะใช้คำปลอบใจใดให้ได้ผลมากที่สุดเชิญค่ะ
สำหรับน้ำหวานนะคะ น้ำหวานมีเพื่อนสนิทที่ป่วยเป็นโรคนี้ค่ะ น้ำหวานไม่ได้ให้กำลังใจอะไร ไม่ได้บอกเขาว่าให้เขาสู้ๆ แต่เราบอกเขาว่าเราอยู่ตรงนี้เสมอ เราพร้อมที่จะ standby ช่วยเหลือเขาเสมอ มีอะไรเขาสามารถเข้ามาพูดคุยกับเราได้ค่ะ และเราก็เป็นกำลังใจให้เขาผ่านพ้นเรื่องนี้ไปด้วยกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนางงาม